สวัสดีครับ นี่จะมาผสม ดอกของรีบูเทียนะครับ มันมีบานสีขาวกับต้นดอกสีขาวกับดอกสีชมพูนะครับ เราจะมาผสมโดยการปั่นเกสร โดยการปั่นค้ำต้นนะครับ โดยการปั่นอย่างนี้ ปั่นเกสรไป แล้วก็เอามาเข้ากับต้นอีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ ปั่นไป ปั่นข้ามต้นไป อืม มาปั่นไปนะครับ อืม ปั่นข้ามต้นไป อืม อืมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอเขาติดฝักนะครับ แล้วก็ติดตามผลดูว่าเขาจะติดฝักยังไง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ